เจ็ด อันดับทีมที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษได้มากที่สุด อันดับที่ เจ็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ด และเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ โดย สอง ทีมนี้คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษได้ทีมละ สี่ สมัยนะครับผม อันดับที่ หก เชลซี และซันเดอร์แลนด์ โดย สอง ทีมนี้คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษได้ทีมละ หก สมัยครับผม อันดับที่ ห้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ และแอสตันวิลล่า โดย สอง ทีมนี้คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษได้ทีมละ เจ็ด สมัยครับผม อันดับที่ สี่ เอเวอร์ตัน โดยเอเวอร์ตันคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษได้ เก้า สมัยครับผม อันดับที่ สาม อาร์เซนอล โดยอาร์เซนอลคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษได้ สิบสาม สมัยครับผม อันดับที่ สอง ลิเวอร์พูล โดยลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษได้ สิบเก้า สมัยครับผม แล้วก็มาถึงอันดับที่ หนึ่ง ทีมที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษได้มากที่สุดนะครับผม นั่นก็คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผม โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษได้ ยี่สิบ สมัยครับผม